เฮ้ยเป็นอะไรมากปะวะ
เฮ้ยลี่ ลี่ ลี่เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเร็วไปบ้านหน่อยเร็วเร็ว ลี่ กรณีบาดเจ็บสามารถเบิกจ่ายได้สูงสุด สามหมื่นบาท กรณีนอนโรงพยาบาลจะได้รับค่าชดเชยสูงสุดสองร้อยบาทยี่สิบวัน กรณีฝ่ายถูกและบาดเจ็บ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลสูงสุด แปดหมื่น บาท กรณีสูญเสียอวัยวะถาวร จะได้รับค่าสินไหมทดแทนสูงสุด ห้าแสน บาท กรณีพิการหรือเสียชีวิตจะรับค่าทดแทนสูงสุด หกหมื่นห้าพัน บาท หากเสียชีวิตจะได้รับค่าสินไหมทดแทนสูงสุด
ห้าแสนบาท
ทำเถอะครับเพื่อลูกหลานที่คุณรัก
โอ้ยโอ้ย สามสองหนึ่ง
กรณีสูญเสียอวัยวะถาวรสิ้นเชิง <laughs> เริ่ม กรณีฝ่ายถูกบาดเจ็บ จะได้รับรักจะได้รับ เดี๋ยวกูกูเป็นเหี้ยอะไรวะ